คนวันพุธกลางคืนดีไม่พอทำไงดี คนวันพุธกลางคืนนะคะ เป็นคนที่ ถ้าตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างแล้ว เขาจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ถ้ามีคนบอกว่าดีไม่พอ พุธกลางคืนมีสองแบบ แบบที่หนึ่งนะคะ เขาก็จะไม่ได้คิดอะไร เอาดีไม่พอเหรอ แล้วจะทำไงให้มันดีขึ้น เขาก็จะทำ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 ให้มันดีขึ้น ไม่ได้สนใจ feedback อะไร เขาสนใจแค่ว่าถ้ามันยังดีไม่พอ เขาก็จะทำให้มันดีขึ้น โดยที่ไม่ได้ไร้แบบไม่ได้มีอารมณ์ร่วมเชิงลบ เขาก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะแสดงศักยภาพออกมาในการแก้ไขปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้น แต่ถ้าวันนี้เขารู้สึกว่าอันนี้เป็น part สองนะ ถ้าเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันยังดีไม่พอ เพราะ emotion ของคนแต่ละคนที่มี feedback กลับมาหาเขาอ่ะ มันไม่ใช่ความยุติธรรม คนวันพุธกลางคืนเป็นคนที่สแกนฟรุฟรุเห็นความอยุติธรรมและความยุติธรรมง่ายมาก เขาจะรู้เลยว่าเขากำลังถูกมองแบบ bias เชิงลบ ถูกมองแบบเป็นเหตุผลที่ negative เชิงลบ หรือเป็นอะไรที่เหมือนถูกใส่ร้ายนู่นนี่นั่นคนวันพุธกลางคืนทิ้งเลยนะ ไม่ได้สนนะ ทิ้งเลย แล้วก็ไม่แคร์ด้วย แต่ถ้าเกิดเขามองว่าเฮ้ยเขาก็ผิดจริงหรืออะไรจริงอ่ะเขาดูไปที่อารมณ์ emotion ของคนที่มาเตือนเขาด้วยนะ ว่าเฮ้ยเตือนด้วยความหวังดีปรารถนาและจริงใจ เขารู้เขาจะทำให้มันดีขึ้นไม่ประชด แต่ถ้าเกิดคุณงี่เง่าใส่เขาอ่ะ คุณเตรียมตัวถูกเขาประชดใส่ได้เลย หรือเขาจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มันพังอ่ะ โดยที่เขาก็ไม่แคร์ผลลัพธ์ด้วยนะ อันเนี้ยน่ากลัว part ไหนที่คุณกำลังเจออยู่ แล้วคุณเป็นแบบไหนคะ